สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่าย เฮ้ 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 เฮ้
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดมากคนปากตะไคร้ รำคาญจริงๆพี่จ๋า
ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดีเอ๊
ปากมาก
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่ก้อน
เสรี
มื้อนี้สิตำหมักกระท้อนจ้ะ
ฉันมีของดี
ตำกระท้อนจ้ะ
โชว์
ตำด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตน
โอ
ใช้ขวดฝาสีทองหรือสีดำก็ได้สำหรับยำกระท้อนตำกระท้อนได้หมดเลยเลยเลย เอ๊ะเอ๊ะ มาอันดับแรก เราก็จะปอกกระท้อนก่อนพี่น้อง ทีละลูก ปอกมากระท้อนนั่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 น แวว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  วันแรกก็จะโดนสระตาระตาแล้วอะไรกันวะ
วันแรกก็จะโดนสละตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ
สั่งซื้อสินค้าบองแตนได้ทุกอย่างเลยมีปลาร้าสับมีน้ำปลาร้าปลาร้าสับสุกดิบมีหมดน้ำพริกตาแดงก็มีตาแดงแมงดาตาแดงดั้งเดิมมีหมดนะจ๊ะ
ก็เจอ
add ไลน์ add ที่ปักหมุดไว้ได้เลย
ทำมองจ้องตามมองไม่พอยังจ้อให้ฟัง
คุยเก่งจัง
ดังโฆษ
สนา
ไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็งามอุตส่าห์เดินตามมาเลี้ยงน้ำแฟนตา ฟองยี่ห้อไวไฟ
โอ้ยคงใจป่าตำตำมา
วันแรกก็จะโดน
ตำหมากกระท่อนพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
กันว่า
สโลแกนคุ้นๆไหม
วันแรก
ยืมเข้ามาทั้งนั้นเนี่ยก๊อปเข้ามา
แล้ว
<laughs>
แล้วอะไร
ที่คาดผมหนูสวยไหมคะวันนี้ ต้องขอบคุณน้องพึ่งนะคะทำที่คาดผมให้นะคะน่ารักมากมีสินค้าทุกอย่างบนหัวดิฉัน
ตอนแรกก็ยังนั่งไกล
ขอบคุณน้องสาวสวยๆไอ้ตูด
ขยับเข้ามา
คุยว่ารวยผู้ช่วยคนดัง
มือแม่วางข้างเอวเร็วอา มาพูดเสียวเสียว
เกี่ยวกับโรงเรียนอ้าวโรงแรม
แรมละแม่ยังลอยหน้า
เจอวันแรกจะรุยเอ้ย
อ่ะอุ๊ยอะไรกันอ่ะ
ปอกกระท้อน
ก็จะโดน
ตำสมยำบ่าย
วันแรก
ตำกระท้อนกันนะคะทุกคน
ตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ
ได้ยังกินข้าวเนาะพี่น้องจ๋าผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า ขายของทุกวันค่ะร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ส่งของทุกวันนะคะ
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว
โอ้ยหล่อจังอะฉันยังยากแถวอะ
ถึงมีเมียแล้วก็เหอะก็
หวายมีเมียเหรอบ่เอาเด้อ
คนอะไรน่าดูได้ควงได้คู่ไม่เคินไม่เคอ ตอนน่ะไม่มีเมียคุ้ม
ไปซุ่มอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอ
มาดแมนแสนคมกว่าใคร
ผิวพรรณออกไทยฝรั่งไทย
เสียดายทำไมเพิ่งเจอน่าจะเจอ
สับมากระท้อนจ้า
ตีตรา ลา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 
สั่งได้เลยนะคะปลาร้าสับแบบดิบนะคะ230 บาทส่งฟรีปลาร้าสับแบบสุก250 บาทส่งฟรีกระปุกใหญ่มากเวอร์ใหญ่เท่าหน้าอีเหวิงเลยจ้า น้ำพริกตาแดง180 บาทนะคะตาแดงแมงดาก็180 บาทนะจ๊ะกระปุกหกเหลี่ยมรสเลอ perfect packaging ดีมาก
ที่มีเมียแล้ว ถูกใจยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอาอย่า
เอาอย่าอะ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 
อย่าเคืองก็โทษสิคะ
มาพี่น้องพี่น้องมาค่ะ
คุณภรรยา
ใจไม่ใช่ลูกจันนะมีสิทธิ์จะฝันมันธรรมดา
ของดีถึงเป็นกากเด็ด
ขายของไปด้วยเปิดตั๊กแตนทุ่งสะเทือนฟังไปด้วยใน YouTube ช่องตั๊กแตนชลดา Official นะ
เอาหรอกอะ
ใครอยากฟังเพลงเพราะๆสนุกสนุกอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลย
ลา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 
โอ้ย น้ำปลาร้าของเราตำนัวแน่นอนนะคะอร่อยแน่นอนนะคะโคตรแซ่บบอกเลย ไม่อร่อยให้เตะ น้ำปลาร้ารุ่นนี้คือไม่อร่อยให้เตะ กินรับตาตำก็ยังแซ่บพี่น้องเอ้ยจะตำอะไรก็ได้ตำบักกอกบักฮุงตำ มะม่วง ตำหอยแครงหอยคางตำขนมจีนตำซั่วตำมั่วตำลาวตำไทย ตำยังกับตำโลด
บอกกันดังๆใจ ดวงนี้มีเพียงเธอ
ไอ้บอกกันเบ้เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว ตำกระท้อนจ้า
เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ
ตำไปจนกว่ามันจะตัด
จริงจัง
คอยสิไล่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคอยสิไล่สดไปเรื่อยๆตำไป
ประหยัด
กินไป
ออมมือหรือออม
กะยามันเถอะ
เธออย่าทำ
ของก็ขายตลอดเวลาสั่งซื้อได้เลยนะคะใครสนใจสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์บองแตนทุกๆชนิดเลยนะคะแอดไลน์ที่ปักหมุดเลยเด้อ ตาแดงก็อร่อยนะใครยังไม่ชิมตาแดงแล้วจะเสียใจ จิ้มกับแตงกวานะพี่น้องเอ้ย
เต็มเหนียวไปเลยพี่
ผู้ใดสิว่าคอยกับสังขายแต่ของเอาขายของแล้วเนาะแนวขายของมันอยู่ได้พี่น้อง ของแซ่บบ่มีไผดาเด้อ
ระเบิดให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหมอย่ามัวเกรงใจกันสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยักจะรักเธอ
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
บักกะท่อนสองลูกคุณเด้อ
เต็มเหนียวไปเลยพี่
สวัสดีค่ะ 1,140,000 คนที่ดูอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆขอให้สวยๆ
หน่อยเดี๋ยวงานจะกร่อยถ้าคอยเกิน
ถ้ามีเงิน
เชิญอย่ามัวแทงกัก
จะรักกันเชิญ เย้ เฮีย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  <laughs> น้ำปลาร้า69 บาทเท่านั้นนะคะทั้งสูตรยำสูตรตำนะคะสั่งซื้อ1โหลส่งฟรีนะคะ ซื้อ1โหลส่งฟรีเด้อ ถั่วลิสงคั่วก็ ขอบคุณค่ะบอดี้การ์ดกลางลมให้อ่ะ สุดยอดอ่ะ ตำมากระท้อน
มาหากันทีต้องมีของมาฝาก
เฮียเฮีย
ลำบากหิ้วมาตามเคย
เฮียเฮีย
เกรงใจเกรงใจจังเลยเรื่องเงินตามเคย
กระท้อนไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะเพราะว่าอยู่สวนนะคะไม่สะดวกนะคะ มันดำกระซาของมันเถอะ
หน้าใสหน้าลองถัดมาก็เป็นร้านทอง
อาเวนเลืองเลืองรองลองใส่ก็ดูดี
อยู่ติดกันนะร้านจิวเวลรี่เพชรงามน้ำดีแสงวาวเข้าตาเอ้ยไม่มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดี
มาเด้อพี่น้อง
ตัง
ยามเที่ยงยามบ่ายจะกินอะไรล่ะคะตำส้มตำสิคะวันนี้ตำกระท้อนจ้ะ เอา มา ปอกอันนี้เสร็จแล้ว
รักกันจริงไม่ต้องอิงประโยชน์ความโสดหิ้วมาก็พอ แหวนทองสร้อยทองห้อยคอไม่คิดจะรอ
เดี๋ยว คอยสิแกะเปลือกออกหลังจากตำ
ไปโชว์รูมรถเลือกดูทั้งหมด หน้าขับหน้าตา
<laughs> สไตล์ข่อยอะ
การหมู่บ้านไม่ไกล
<laughs> ข่อยข้านแกะ
สวยปลูกใหม่
ตำจังสี่เลย
แต่งามตา
แกะออกทีหลังเพราะว่า
ที่ทางน่าจะไร่กว่า
กระเทียมมันอันใหญ่
เรียกว่าอันลอย
มันไม่เหมือนกระเทียมไทย อันนี้กระเทียมจีนนะฮะ
ไม่มีตังแค่เล่าให้ฟัง
โอเค กันมันสวยดีอ่ะ
เอ้ยไม่มีตังอยากได้สะจังแต่ตัง
พริกพริกพริก
ไม่มี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใส่ <laughs> เนาะ ต้องเผ็ดเผ็ดแซ่บๆมันจังแซ่บ บ่เผ็ดบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บบ่เผ็ด มันก็บ่แซ่บ โอ้กระเทือนบ่พี่น้องเดี๋ยวก็สิฟ้าวตำมันกระเทือนมันบ่ เอา โอ้ยข่อยรู้ตัวมุเจ้าข่อยสิยับมันหม่องนี้ กระเทือนน้อยลงว่าข่อยคือสลัดแถววะ เอ้ยข่อยสลัดแท้โอ้ยเดี๋ยวข่อยเปลี่ยนดนตรีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จะข้าวเด้อจะข้าวเด้อไปจะฟ้าวเด้อพี่น้อง
มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดี
เอ้ย
ไม่มีตังอยากได้สะจังแต่
มา ตามแล้วตามแล้ว สั่งซื้อได้เลยนะคะสินค้าบองแตนทุกชนิดนะฮะ inbox มาได้เลยหรือ add ไลน์ add ที่ปักหมุดได้เลยนะน้ำปลาร้า69 บาททั้งสูตรยำและสูตรตำสูตรตำสามารถใส่ส้มตำ ห้าปอบแดดดากมึงเอ้ยอันอินตันย่านอินเทอร์เน็ตยาดาข่อยเด้อพี่น้อง อินเทอร์เน็ตมันก็บ่ค่อยดี มาขอซ่อนมาแน่ ข่อยลืมซ่อน ข่อยสีใส่ น้ำตาลปี๊บใส่หลายจักหน่อยเพราะว่าตำกระท้อนมันต้องหวานๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บเสร็จ แล้วก็ตำให้มันแหลก เราจะตำให้มันแหลก ตำน้ำตาลปี๊บให้มันแหลกก่อน ใส่น้ำตาลปี๊บเสร็จเขาก็ใส่ชูรสเด้อพี่น้อง ใส่ตามใจชอบมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่ ก็ยาหัวมันเถอะ ใส่มะขามเปียกลงไปจักหน่อย ตำกระท้อนต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะมันจะอมเปรี้ยวอมหวานแน่ๆมันจะ มันจะนัวเด้ มันอิสระนัวนะคะพี่น้องเข้าใจบ่อิสระนัวน่ะ เข้าใจบ่คะ มันมีเด็ดดอก มีบ่ <laughs> อิสระนัวค่ะ ใส่ไปเก็บไปคือเก่า ข้อดีของบักขามนี่มันเก็บได้ดนนะเก็บได้เป็นปีพี่น้อง ค่อยบ่ได้เอาอัน อิหยังมาหลายดอก เครือถอกเครือเทศข่อยก็บ่ได้เอามา กะยามันเถอะมีอันใดก็ตำอันนั้นล่ะพี่น้อง มีอะไรก็ตำอันนั้นแหละ ใส่ไป ใส่ไป อันกาดบางนึงคือเหี่ยวหวะ ทิ่มรถ บาดเนี่ย ใส่ น้ำปลา เพราะมันหอมหอม ขาดบ่ได้เลย ใส่น้ำปลาร้าบองแตน นี่เด้อค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าบองแตน number one number two number three number four <laughs> แซ่บคือเก่าจ้ะน้ำปลาร้าบองแตน69 บาท สั่งซื้อเลย ถั่วก็ไม่มีใส่ มะเขือเทศก็บ่ได้ใส่กับยามันเถอะมีอันใดก็ใส่อันนั้นแหละพี่น้อง ยามันแซ่บคือเก่า มาเด้อ น้ำปลาร้าสั่งไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะทุกคนอร่อยแน่นอน รับตาตำกระแซบ นัวมากๆเลยน้ำปลาร้าบองแตนนะคะมีทั้งสองสูตรสูตรยำสูตรตำ แซ่บปานหมา ไปเนี่ย จะใส่กระท้อนแล้วนะจ๊ะ กระท้อนจนดำแหล่หมดแล้ว ซับไปโดนไหลกระซามัน อยู่ในท้องคือเก่าล่ะสีแลสีขาว คืออันนั้นน่ะสีแลสีขาวก็ใส่ได้คือเก่า เอ๊ะอันนั้นนี่คืออีหยังวะ <laughs> กะยามาเถอะพี่น้อง หอม หอมห่วยห่วยเลย ปาด น้ำปลาร้าใครซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะขวดละ69 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน อร่อยวื่นวืออร่อยงัวตายควายล้มอร่อยจนต้องร้องขอชีวิตคุณละคอยบ่อยากเว้า แซ่บบักยังแห้ง อุ้ย อย่าลวงแซงเก่งแม่ เอาล่ะพี่น้อง ไปขี้ใส่ถาดละอ้าฝากแน่ เฮีย โอ้ยเนาะ ตำกระท้อนด้วยน้ำปลาร้าบองแตน รับตาตำกระแสบพี่น้องเอ้ย เนี่ย เอาช้อนมากินน้ำกันเร็ว มากินมา แซ่บเด้ มาเด้อผู้กะ อุ้ย ข้อสมนะจ๊ะ พี่น้อง เบิ้งค่ะ มองแซบอยู่มองนี่ละเด้อ ไปสิกินละบัดเนี่ย เอาสั่งมาแล้วจ้ะ น้ำปลาดงปลาแดกสั่งได้หมดเด้อ ปลาแดงก็มีนะปลาร้าสับก็มีนะคะ คือแซ่บอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อร่มไอ้นั่นมาดีกว่า แซ่บ โคตรอร่อยเลยทุกคน ปัด น้ำลายแตกบออยู่ทางบ้าน แซ่บ ขนาดไม่ได้ไถ่ถั่วที่สงนะเนี่ย อ้าย แซ่บ โคตรพ่อ ซิมบา ปาด แซ่บหลายจ้ะ ข่อยมักกินตรงเม็ดมันแซ่บ <laughs> เห็นแล้วมันมา มิเทพบุตรมากลางลมให้ หม่องเม็ดมันแสบสุด คุยกันสองคน ไลฟ์สดมองได้ดีฮะ ฉันก็หาตรงนั้นตรงนี้ จะได้เปลี่ยนวิว อยากให้เห็นวิวทุ่งนามานั่งอยู่บ่องนี่ บัดตอนนี้แดดมัน <laughs> สมน้ำหน้ายืนกลางร่มนั่นแหละ <laughs> แซ่บ ปาด น้ำลายแตกบ่ค่ะ สวง อร่อย น้ำปลาร้านะ ซื้อไปเลย ปลาร้าสับนะซื้อไปเลย โคตรอร่อย ไม่มีผิดหวังอ่ะ ปาด แซ่บแห้งพี่น้อง มงกุฎหอยตาหักบ่ มงกุฎหนูตาหักไหมคะ อือหือ อือหือ อืม สุด อือหือ น้ำปลาร้าใครซื้อตอนนี้ ซื้อ1 โหล ส่งฟรีนะคะ อืม อืม อือหือ อืม สองหน่วย จะกินยังไงมดคนเดียว อือหือ อือหือ เม็ดมันเม็ดมันเม็ดมัน ฉันชอบชอบ มีเม็ดมันอีก เหงื่อแตกเซลสะ ใครจะสั่งซื้อสินค้าบองแตน add ไลน์ที่ปักหมุดเลยนะคะ add ไลน์ที่ปักหมุดเลยนะคะ ตาแดงก็มีตาแดงดั้งเดิมก็มีตาแดงแมงดาก็มีปลาร้าสับสุกดิบมีหมด น้ำปลาร้ามีทั้งสองสูตรสูตรยำสูตรตำมีหมด ว้าย อุ้ย คือเป็นแบบนี้นิสัย ขอโทษครับ พี่น้อง แซ่บแห้ง อิ่มแล้วได้เนี่ยแต่ว่า มันยังไม่อยากหยุดนะ แซ่บแห้ง น่าเกลียดเนาะ มากินเลอกินเลอ ปลาแซ่บ พอละ พี่น้องแซ่บแห้ง ไปตำกินมึงเด้อ น้ำปลาร้าบองแตน69 บาทเท่านั้น มีทั้งสองสูตรสูตรดำสูตรยำสูตรยำสูตรตำ สูตรยำฝาดำสูตรตำฝาทอง แซ่บแห้ง ปลาร้าสับสุก ดิบมีหมด น้ำพริกตาแดงปลาร้าสับสุก250 บาทส่งฟรีปลาร้าสับแบบดิบ230 บาทส่งฟรี ตาแดง180 บาทตาแดงดั้งเดิมตาแดงแมงดา180 บาท น้ำปลาร้า69 บาททั้งสองสูตรนะคะสั่งมาได้ใครสนใจ add ไลน์ที่ปักหมุดเลยจ้าหรือ inbox มาได้เลยนะคะ แซ่บ มื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีจ้า